สวัสดีครับทุกคนครับก็เป็น หินเจียมากีต้ารุ่น เอ็ม เก้าห้าหนึ่งสาม ครับวันนี้ทุ่นเสียนะครับ ก็นี่ครับไปเบียดด้านในเป็นรอยนะครับตรงนี้นะครับ ก็ซื้อทุ่นใหม่มาครับซึ่งเป็นของแท้ของแท้แน่นอนครับตัวนี้นะครับนี่ สัญลักษณ์สติ๊กเกอร์จะเป็นแบบนี้นะครับกล่องก็จะเป็นลักษณะนี้นี่สติ๊กเกอร์ก็ติดทั้งสองด้าน ส่วนด้านในนะครับนะครับ นี่ครับ ก็ แท้แน่นอนครับ แม้แต่ตลับลูกปืนก็แบรนด์เดียวกันครับ แบรนด์เดียวกับที่ติดกับเครื่องมาเลยครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ ก็อันนี้ก็มั่นมั่นใจได้ครับว่าเป็นของแท้แน่นอนครับสำหรับตัวนี้นะครับ ผมได้มาในราคา ไม่ถึงห้าร้อยนะครับก็ราคาตั้งแต่มีตั้งแต่สี่ร้อยกว่าบาทขึ้นไปนะครับสำหรับของแท้นะครับ ส่วนของเทียมก็จะขายกันอยู่ที่ประมาณ สองร้อยกว่าบาทนะครับ แต่ว่าส่วนหุ้มตรงหัวท้ายนี่จะไม่มีนะครับจะมีเห็นแต่ลวดทองแดงล้วนๆอยู่เลยครับ ก็คงจะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ